คุณนุชเหรอ นุชจาจาเหรอ นุชจราก็แล้วกัน <laughs> คุณนุชก็แล้วกันนะ เออ ตุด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 ปมในใจ อาการกลัว หายใจไม่ออกยังมีอยู่บ้าง อ๋อ ประเภทกลัวนี่เป็นสัญชาตญาณนะครับ เข้าใจดีนะฮะ กลัวคล้ายๆกับว่าไปไหนก็จะไม่มีอากาศ เกรงกลัวว่าจะไม่มีอากาศหายใจประมาณนั้นนะ กลัว <laughs> ทีนี้มันก็อึดอัดเสียครับคนกลัวนะ ก็เลยได้วิธี ก็เชื่อว่าจะได้วิธีจากคอรสอหรือเปล่าครับนะคอรสอนะไอตัวคอรสอนะเป็นตัวที่นำทางให้นะครับ วิธีการอะไรก็แล้วแต่จะมากจะน้อยค่อยแรงการประการใดอ่ะทำตามแบบคอรสอนะ จะเป็นการงับอากาศ จะเป็นหยุดอากาศ จะเป็นอะไรตั้งสารพัดร้อยแปดอยู่ตรงนั้นนะครับ ปรากฏว่าก็ถ้ารู้สึกได้ว่าท้องเกร็งมันผิดกระบวนการไหมครับ ท้องเกร็งไหมครับ มันกำลังละลายพฤติกรรมกันแล้วกันเนาะเออ ละลายความตึงเครียดที่อยู่ในร่างกายมันอัดมันอั้นโอเค นั่นคือกำลังเข้าสู่กระบวนการมันอยู่นะตึงนะครับคำว่าตึงนะครับ เพราะฉะนั้นทำไปบ่อยๆครับ แล้วจะสบายมาก ว่าแล้วก็ได้ส่งการบ้านครั้งแรกมันก็เต้นตุบตับในหัวใจเนาะที่ท้องบ้าง ตรงที่ปวดบ้าง แต่อาการอึดอัดมีทุกครั้ง และร้อนทำหลายครั้งมีเหงื่อโอ้ ได้ผลแล้วนี่ ถ้ามันร้อนก็เหงื่อออกเนี่ยนะครับ ส่วนที่มันเกร็งมันจะหย่อน มันจะยืดหยุ่นให้ทีนี้ครับ จะเป็นการก้มเงยอะไรต่างๆนะมันก็จะดีขึ้น เราจะเบาตัวขึ้น เดินเหินคล่องเนื้อคล่องตัวขึ้นคำว่าอึดอัดหรือว่าใดก็ตามทีไอ้เกรงกลัวที่หายใจจะไม่พอไม่ทันนะมันก็จะหายไปจากเฮ้ย มันเหมือนกับอยู่ในโลกใหม่ได้โลกใหม่ขึ้นมานะทำไปเรื่อยครับ ได้มาแล้วถ้าลุงจะให้เปอร์เซ็นต์นะในการทำเนี่ย60ไปแล้วจ้า60 up แล้วด้วยครับ ขึ้นบันไดมาถึงขนาดนี้แล้วก็ทำต่อไป แล้วจะสบายเนื้อสบายตัวนะครับ คุณนุชจราจบข่าวครับผม